สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมีสมเด็จพิมพ์ฐานสิงห์ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมาให้ทุกท่านชมนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานสิงห์นี่เป็น เป็นพระที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อท่านสร้างเป็นที่ระลึกเมื่อครั้งที่ท่านไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ที่ประเทศลังกานะครับ ท่านก็เลยสร้างสมเด็จฐานสิงห์ขึ้นมา ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่เนื้อหา เรียงลำดับความนิยมเลย นิยมสุดก็จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ รองลงมาก็จะเป็นเนื้อลายพิเศษแบบนี้ เนื้อลายพิเศษ เนื้อผงลายพิเศษ ครับ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อลายธรรมดา ก็คือลายทั้งองค์ ลายทั้งองค์พระหน้าหลัง ครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นเนื้อผงเกสรก็คือเนื้อขาว วิธีดูคร่าวๆสำหรับสมเด็จฐานสิงห์ เรามาดูกันว่า วิธีดูคร่าวๆดูแบบไหนนะครับ เบื้องต้นอาจจะเราเริ่มกันที่เนื้อผงลายพิเศษ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระ กับซุ้มเรือนแก้วจะเป็นเนื้อขาวนะครับ ส่วนพื้นพระก็จะเป็นเนื้อลายนะครับผม มีชิ้นทองเกษา ด้านหลัง องค์พระก็จะเป็นเนื้อขาว พื้นองค์พระก็จะเป็นเนื้อลายนะครับ เป็นลายรัศมี สีของสีของลายรัศมีก็จะมีหลายโทนนะครับ พระรุ่นนี้นี่ฝังตะกรุดสามดอก ก็คือทองคำฝั่งด้านบนก็คือทองคำนาคและก็เงินนะครับ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆ นี่เนื้อลายพิเศษ ที่หน้าอกจะมีชิ้นทอง มีเกศาหลวงพ่อโรยอยู่ประมาณนี้นะครับ มีเกือบทุกองค์นะครับ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่แล้วแต่องค์ไป จุดที่ผมอยากให้ดูก็คือจุดแรกนะครับ จุดแรกจะเป็นตรง ตรงนี้จะมีเส้นเนื้อเกินนะครับ เส้นเนื้อเกินสองฝั่ง ไม่ใช่เส้นเนื้อเกิน เรียกว่าเส้น เส้นแกะพิมพ์ครับ เป็นเส้นแกะโค้งเกินขึ้นมา จุดที่สองก็จะเป็นตรงฐานเข่าจะมี คล้ายๆลูกบอลติ่งเนื้อเล็กๆเกินออกมานะฮะ จุดที่สามก็คือตรงนี้เหมือนกัน เป็นจุดกลมๆ จุดที่สี่คือฝั่งนี้จะมีจุดกลมๆเหมือนกัน นะครับ ถ้าพลิกไปด้านหลัง พลิกไปด้านหลัง ให้สังเกตตรง ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นเกินสองเส้น หนึ่งขีด สองขีด เดี๋ยวผมลงกล้องให้ ดูด้านหน้าก่อน นี่ครับ เป็น เป็น เป็นเส้นเนื้อเกิน สองฝั่งเลย นะฮะ ตรงหัวเข่า ก็จะมีคล้ายๆลูกบอลกลมๆนะครับ ที่ฐาน ก็จะมีคล้ายๆลูกบอลกลมๆสองฝั่ง นะฮะ นี่ครับ พลิกไปด้านหลังตรงหน้าหลวงพ่อจะมีขีดสองขีด นี่ครับ แล้วชิ้นทองกับเกศาที่โรยต้องเป็นธรรมชาตินะครับโรยฝังเข้าไปในเนื้อพระ ไม่ใช่โรยลอยๆอยู่ด้านบนต้องเป็นธรรมชาติครับ นี่ครับ ต้องเป็นธรรมชาติ องค์อื่นๆก็เหมือนกันครับเนื้อลายพิเศษเหมือนกันจะมีจุดลักษณะดูเหมือนกัน อันแรกดูชิ้นทองก่อน ชิ้นทองต้องเป็นธรรมชาติ โรยเข้าไปในเนื้อพระแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้โรยลอยลอยอยู่ด้านบน เกศา ขีดเกินด้านข้างอย่างนี้องค์นี้ชัดมากเลยขีดเกิน ตรงซุ้ม นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ตรงหัวเข่า นี่ครับสองจุด ที่ฐาน ฐานล่างสุด ลูกบอลกลมๆหนึ่งจุดฝั่งนี้ ต้องมี พลิกไปด้านหลังเหมือนกันครับ ที่หน้าหลวงพ่อ นี่ครับเป็นขีดขีด สองขีด ชิ้นทองเกศาองค์นี้โรยเยอะมาก วันนี้มือสั่นๆหน่อย <laughs> นะครับ ดูด้านข้าง เนื้อลายธรรมดาก็มีเหมือนกันหมดนะครับเนื้อลายธรรมดาจุดที่ผมบอกมีเหมือนกันหมด นะครับ มีเหมือนกันหมดต่างกันแค่ ลายพระเฉยๆ เนื้อเกสรเนื้อผงไม้ลานมีจุดดูเหมือนกันหมดนะครับ ที่สำคัญเลยเราต้องจำเนื้อพระให้ได้เนื้อพระก็จะเป็นโทนประมาณนี้ สีประมาณนี้เนื้อประมาณนี้นะครับ เนื้อลายพิเศษ พระหลวงพ่อเป็นเป็นพระที่แกะพิมพ์ได้สวยนะครับ เป็นพระที่แกะพิมพ์ได้สวยถ้าเจอพิมพ์ที่แบบ ไม่ค่อยสวยดูเลอะๆเทอะๆนี่วางไปก่อนเลยครับ พิมพ์จะต้องสวย คมชัด โอเคครับถ้าท่านใดมีพระรุ่นนี้หรือมีพระรุ่นอื่นของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ต้องการอยากปล่อยเช่าบูชาก็ส่งมาได้ที่ไลน์นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไลน์ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ